น้องจอย สาวลาว69
สบายดีพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมมาพบกับน้องจอย อยู่ในช่อง YouTube น้องจอยสาวลาว69ซึ่งมื้อนี้เฮามาอยู่ไหหน้าเนาะ ปกติก็มาอยู่ได้มื้อหนึ่งหาก็มามื้อเดียวเลยเนาะเมื่อวานนี่ก็บ่ได้อันนั้นซ้ำเนาะ ตอนนี้เฮามาอยู่ตะกะพี่น้องมาลกกะซอยนะพ่อ
โอ้ยคือมามืดแท้เด้สบายดีพี่น้อง เห็นแต่แดง
อยู่น้ำกัน กะเฮาลกง่ายๆเนาะพี่น้อง
ๆเห็นแต่แดง
อันนั้นลกกะข้าวเจ้า มันบ่แดดติเช้าบัดยามแดดออกบ่อนเจ้าอยู่นี่
ว่ามันบ่แดดตั้งแต่ลงมาพู้น
เจ้าก็เลยบ่ฮู้
มันบ่แดด แถมบ่ใส่กุบอีกเห็นกิน
เออ ลกง่ายง่ายนะพ่องลกกะผู้เดียวพ่อหน้าพี่น้อง <laughs> ดำหน้าอยู่สี่หาคน
โอ้ดำหน้าอยู่
<laughs> น้องจอยนะเรียนหนังสือฮักกะยังบ่แล้วซ้ำขอเขามาก่อน ขอหมู่มาก่อนเนาะเพราะว่าสิเข้ากลับบ้านไปอันนั้น เป็นหนึ่งเขาให้แม่ใหญ่
โอ้
ถึงหมูถึงเป็ดถึงไก่พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านค่ะ หลายๆอย่างถึงเห็ดอยู่เห็ดกินแน่จักสิเห็ดหยังกินมื้อแลงอูปลาเค็มบ่เนาะ
ยังอุปเค็ม
<laughs> กะอูปลาแล้วก็ใส่เกลือหลายๆ <laughs> เอาพอเฮาแนมไปแล้วขาวๆสาวพอเฮาชุมเฮาเป็นโลกาชุมเฮาดำๆ
พี่มาแต่ง
ตั้งอยู่ทางหน้าบ่ตั้งอยู่ทางหน้าบัดแนมไปมันขี้ลาย <laughs> แต่พอก็ไปตั้งอยู่ทางหน้าเดี๋ยวน้องจอยเปลี่ยนมุมกล้องก่อนพี่น้องแนมไปเพราะว่าขี้ลายซะเนาะอยู่ทางหน้า เป็นยังไงบัดนี้
จักเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย ผู้ซื้อกับชี้ชบกับแม่นลั่นทมแล้ว
เท่านั้นจะหนาขาวกว่าเฮาอีก
เห็นนะ ของบุขาวเนี่ยได้ผูกแป้งไหมดี
ล่าสุดพี่น้องเอ้ยโพแป้งมาอย่างดี
ผูกแป้งมาตุบตุบตุบเขาเลิศ
ฝนคือสิตกแต่บ่ตกเนาะ
พี่น้องเอ้ย
น้องจ้อยลกกะบ่ได้มัดแต่พี่น้องเอ้ยมัดกะบ่เก่งบ่เป็น เป็นตา <laughs> สิบ่ได้กินข้าวเด้ออนาคต
ลกกะพี่น้องเอ้ยลกกะผง
ดีแล้วบ่มื้อยังสุ่มเนี่ยเนาะไหหน้าน่ะเนาะ
แม่น หากัน
แล้วบ่าวเมื่อจอดไทยไทยเป็นหยังไทยฮัก
ไทยฮะคือไทยลาวไทยเตกแหละ เออบ่าวไอ้นะ เอาไผบ่ได้คุ้มเครื่องเธอติคันซั่น
บ่แล้ว เราตั้งดีเลยเด้ ดีมันไม่อยู่หั่นน่ะเด็กน้อยก็อยู่ เอามาเนาะ จูบน้ำมัน จูบน้ำมัน
ลอยลอย เป็นยังไงน่ะ
บ่ เป็นหยังมันเป็นอะไรซื่อๆตกใจ
คือบ่เห็นตัวเอง เดี๋ยวไปคือบ่เห็นตัวเอง
โอ้ ยน้องเอ้ยบ่ได้อยู่กับดาวพ่อเพิ่นน้องจอยคายเขาหน่อยหนึง
คือบ่เห็นตัวเองสิดอก
ตก บ่เห็นตัวเองแล้วก็ตกใจคนเฮาเนี่ยก็แม่เด้น่ะตะเว้นน่ะนะเด้นะเด้นะ
นางกะลูกกะมัดกะ
เป็นตาน่ะเนาะหน้าบ้านโลกกายมันคือสิคัก
เออคัน น้ำเสมันอีกเป็นถีดมันก็ลกยากได้บาดนี้มันสิป่งกินคุยบาดนี้
มันบ่มีน้ำดอกสาวเดียวนี่
เอ็นมันบ่มีน้ำ เดี๋ยวนี้ มันกำลังลกง่ายเพราะว่ามันไม่มีน้ำ
ที่จริงหน้าพระขวดก็โลกง่ายแต่เก่าได้เนาะกะอันเนาะ
คันเขาเจ้าจูบใส่แบบว่าแล้วพุยโหยนะว้ายมันฝนตกมานี่ ห่านะห่างนะสิขามาคือ กันนี่แบบนั้นนะ คันแบบว่า ตอนช่วงสีลกนะและวันก้านะมัน
อืม
สีผู้หักขึ้นมาตัวนั้นค่ะ
เออ
มันสีลกง่ายตัวนั้น
อ๋อ
มันมีน้ำกะว่าเฮาสีลกมันมืออื่นมือฮื้อแหละเฮา
เมื่อวานนี่แดงๆเนาะกะเฮานี่เนาะ
พุยไปถือนะ แม่น
เมื่อวานนี่กะเฮานี่แดงๆพี่น้องเอ้ย เอ้าเฮาก็มาเว้าพื้นบ้านเฮาบัด เขาลกจ้างลกกะนี่มัดเท่าไหร่ก็มัดละพันเลยเนาะ
มัดละพันกีบพี่น้องเอ้ย
ดำนานี่วันละแสนเนาะ
โล
วันละแสนแล้วจะมีคนไปวัน70ผมมีผู้ไปขนาดเขาจะ
วัน 80ปกติอยู่บ้านปากซ่องนะ780
เออ เออ บ่มีคนไปแล้วว่าแม่นบ่
แม่น <laughs> วัน80หากบ่มีคนไป
วันละแสนพี่น้องก็จังมีไป
วันละแสนแล้วก็เกกันขึ้นเนาะพี่น้อง
เฮาผู้บ่มีเงินแล้วก็นั่งอ้าปากจองปอง
<laughs> เฮาอ้าปากเบิ่งเขาจ้ะ มัดละพันนี่เฮาแล้วหน้าเฮาก็สิเป็นลก อันนั้นคือกันพี่น้องเอ้ย
กล้ารับจ้างวะ
ลกกะรับจ้างคือกันมัดละพันกีบ
ไผสิจ้างเฮาแต่บ้านเฮาบ่มีไผมี
จ้าง แล้วบาดนี้เฮาได้100มัดเฮาก็ได้100,000เลย
โอ้ยมือเบิดเลย
บ่แม่นแม่นบ่
เออ
100มัดก็ได้100,000โอเคอยู่ ได้100มัด
ปลาเผา
<laughs>
นี่เป็นตาสีมาอยู่ได้ผลนะ
100มัดก็ได้100,000เฮ้ย มัดละพันกีบ
เดี๋ยวน้องจอยกับเขาเมื่อพี่น้องเอ้ย ขำน้อยหนึ่งตา ต่ำมาสี่จีนะเห็ดเดีย
เสียงลูกหลานก็อุดาดอุดาดแล้วบ่
ป้านนี่นะอีแม่ใหญ่แล้วก็สิว่าเลยหากเราก็บอกว่าดอกเราหูว่าเฮาเขาเมื่อซ้ำเฮาเขาเมื่อเด้บ่เขาเมื่อค่ำ
ว่ามันฮ้อนอยู่เมื่อวานนี่คั่น
บ่สาว อย่าเว้าว่ามันอุดอาดมันบ่ได้ยินเสียงเฮามันก็บ่ได้ฮ้อง
มันก็นอนเฉยอยู่บ่
เออพอเฮาเมื่อดอก
มันก็อึกอากอึกอากขึ้นแล้วบ่
เอ้ย
เบิดห่านบ่
เทิงห่านเทิงเป็ดเทิงหมูแล้ว
ที่ได้เอาห่านออกเลยนี่คือห่านข่อยบ่มีแฮง เดี๋ยวเบิ่งมือหากะ มือหาย่างเข้าไปเท อันนั้นเพิ่นว่าล้มพุบลงบัดลุกบ่ได้เลย
อืม
มาดิ้นเด้วเด้วเป็นตาลูตนมัน
เออ
ดิ้นเด้วเด้วเด้วมึงเป็นหยังบักห่าน มึงดิ้นเด้วเด้วเด้วไปโจมลูกลุกขึ้นได้หยังก็นึกว่าขาหักแต่แล้วมันบ่มีแฮงลุก มันหนักกะโตมัน
มือ เออ
<laughs> มันล่มผูบเด้มันล่มผูบบัดขามันแปะขึ้นหลัง <laughs> มันแบบบ่มีแฮงขึ้น ล่มผูบในห้าง
เป็นตาหัวเนาะอินเทอร์เน็ตก็มีแต่บ่อนบ่าไว้บ่หั่นน่ะ บ่ติงอีหลีมีหลายอีหลีนะ คือ
4G บ่
4G คักแน่เบิ่งเฮาปิ่นหาหน้าพ่อเนาะพี่น้องมัน อึบ โอ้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  ว้าย เออ
ผู้ใดสิมาโลกกะซอยแล้วก็มาโลกพี่น้องเอ้ย เป็ดย่างบ่งามก็ยังลายโตอยู่ เดี๋ยวนี้นั่งไปหลุดได้พี่น้องเอ้ย นั่งไว้
กะเอาหักอยากห่างเนาะ
อันนี้คือมัดกะ นั่งมัดกะ
กะเฮาอยากห่างเนาะ
ความสามารถเฉพาะโต อย่าลอกเลียนแบบเขา
เอาไปมัดนี่ ไปเอาหมวกก่อนบ่ไหวดอกเนาะ
เออมันคือสีฮ้อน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 แล้ว ตูดตูดมาโลดแล้วน้องพี่น้อง เออสงสัยทางนั้นสงสัยทางนั้นอันนั้น
ฮ้อนแล้ว ผลแห้ง
บ่
อิหยัง
สงสัยทางนั้นมันสิห่ม
ทางใด เออ
<laughs> ทางเมื่อกี้
เราต้องยับไปบอกมากี่วะล่ะ
ฝนตกลิ้นได้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ลิ้นเทื่อละเม็ด
ลิ้นเดือนละเม็ด
ป้าเนี่ยไปผัวทองกินหน้ากินหัว
นี่เด้นี่ เจาะกระเด้งหน่อยเอามา
โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้เนาะ บ่บ่าวสิงจะมาเป็นตาแซ่บแท้ๆซ้อนกันได้ ต้นนี้ได้เอาอยู่บ่สาว คือเข็มแท้
บ่ คันมันเข็มยาวนะ
แต่มันยาวเนาะ
มันเข็มแฮงก็บ่เอาเลย มันไปดำแล้วมันก็เป็นเรือ มันบ่คือโตเป็นกีบอันนี้ แต่มันก็ฝอย เว้าง่ายๆ ข้าวเจ้านี่ มันเป็นขี้อันนั้นหลาย ขี้คายหลาย คายขาวนะ
โอ้ย กะยังสมาลุกง่ายแท้พี่น้องเอ้ย
คือข้าวเจ้ากับข้าวพันธุ์อุบลนี่ เป็นคายขาวหลาย เป็นคาย
พอได้ดำอยู่บ่ส่ำนั้น มันบ่เค็มติ
อันเนาะ เค็มอยู่ ได้ดำอยู่
เบิ่งก็เมื่อวานนี้เฮาถ่ายพี่น้องเบิ่งกะนะ ใต้แดดได้เมื่อวานนี้
มันก็ใต้แดดคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง <laughs> มันก็แดงคือเก่า หากคนมาห้ำมันเมื่อคืน มันก็บ่ตาย มันก็ยังแดงคือเก่า
จึงว่าหั้นแหละ น้ำมันก็แพงเนาะ ปีนี้นะ
น้ำมันลิตร 22,000 กีบ
ปีกายเฮาซื้อน้ำมันดำนา
22 เท่าใดล่ะ
22,400
22,400
420 กีบ
ปีกายนี่เฮาซื้อ
ลิตรละ 10,000 ซ้ำว่ะ ลิตรละ 8,000 ซ้ำ
ลิตรละ 8,700 บ่ ปีกายนี่ ตอนเฮาสิลงนา
ปีนี้เฮาซื้อน้ำมันลิตร 10 22 โอ้ย ลิตร 22 พี่น้องเอ้ย
รู้จักแบบนี้เปิดร้านขายน้ำมันแต่ปีกายนี่เนาะพี่น้อง
บ่แม่น รู้จักแบบนี้ซื้อไว้แต่ปีกาย
ซื้อเมี้ยนแต่ปีกายนี่
ถ้าซื้อบ่ได้ได้ล่ะน้ำมัน มันเป็นแนวซื้อไว้ อันนั้นอีกเนาะ ปุ๋ย
ซื้อไว้ก็เป็นแต่
แพง
ซื้อไว้ก็บ่เป็นตาซื้อดอกพี่น้องเอ้ย น้ำมัน
ปุ๋ยก็แพงเนาะปีนี้นะ ปุ๋ยก็เท่าใดก็ปกตินะ
ปกตินั่นสอบ 600
600 700 เนาะ สูตรแพงกะ
600 700
พลาดปีนี้เด้ค่ะ
1,200
1,200 หา
ทุกยี่ห้อ ทุกยี่ห้อ ทุกสูตร ปุ๋ยนะ ทุกสูตรเลย แล้วก็ทุกยี่ห้ออีก 1,200 นะ บ่มีหย่อน บ่มีย่าน บ่มีตกบกพร่องอีก
ยกเว้นกากระต่ายเด้อ
ฮะ ยกเว้นกากระต่าย กระต่ายก็บ่แม่นกระต่ายบินได กระต่ายอิหยังวะ กระต่ายอิหยัง กระต่ายผู้เชี่ยวชาญบ่
ถ้ากระต่ายบินแพงอีกว่ะ
กระต่ายบินแพง ตากระต่ายบินแหละตัวสอบผ้าน่ะ
เออ
ตากระต่ายมุมน่ะ สอบ
ขาว
สอบขาว สอบมุมๆ ตากระต่ายมุม ผู้เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญ อันนั้น กระต่ายผู้เชี่ยวชาญน่ะ 1,100 อันนั้น แต่มันเป็นยี่ห้อแบบปุ๋ยเร่ง แต่ว่า ก่อนมาน อันนั้น
เป็นการหลกกล้าที่ง่ายเนาะพี่น้อง
นั่ง
นั่งเอาโลด
ก็ลาวก็นั่งมัดพี่น้องเอ้ย
เฮาก็สิเมือแล้ว พากะฮ้องมา อันนั้น ปุ๋ยกะแพง น้ำมันกะแพงปีนี้ ยังมาจูบน้ำดำนา เงินกะบ่มี แค่เงินซื้อกินกับข้าวก็ยังอุกเลย คันหาเงินนะพี่น้องเอ้ย แม่น หาเงินมาได้ก็จ่งไว้ซื้อกับข้าว คันยามนาจักสิไปหาอยู่ไส พะคาตะวิอะ
แม่น เจ้าไฮ่เจ้านาเฮาก็แบบนี้แหละ โอ้ย ยังสิเอาอยู่ มันเตี้ยแฮง มันบ่ใหญ่ คือมันเตี้ย
เฮามีน้ำหรืออันไหนอยู่นี่ เฮามีน้ำแช่กล้าอยู่นี่
นี่ แม่นอยู่
ทางพุ้นจะไปเอาทางพุ้นมาจั่งเป็นกีบเลย
เออ มาไว้ มาไว้ อันนั้นจุขึ้นมาให้
ไปพี่น้อง เฮาไปลกทางพุ้นกัน เดี๋ยวสิถาเบิ่งเขาแม่น้องหวีดำนา ป้าตักแตน ตอนนี้มีแม่น้องหวีมาเพิ่มสมาชิกหนึ่งคน แล้วก็มีน้องหวีด้วย
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องวิทำอะไร น้องจอยกำลังสิกลับบ้านแล้วทุกคน หลังจากแม่น้องวิขึ้นแต่หน้านาแล้วเด้นะ บ่อนเราดำนะ บ่อนรถไถนะ ดำนาก็บ่มีน้ำ บ่แม่น้องวิ ไปจูบน้ำกะบ่มีน้ำมัน บัดจูบน้ำแล้วเพิ่นว่า อิหยังเกาะ ไถรถไถแตก อิหยังเกาะ บีแตก
บีไถ
บีไถแตก มีแต่แนว แนมไปเห็นปังปอน ปังปอนจะไปไหน อย่างลีลามากเลย
บ่พ้นสิมาว่ามื้อเช้านี่
เออ
มา มันบ่มาใกล้
พ้นไปอีกก่อน ถ้าไปอีกจักมื้อ
จ้า
น้องวิอยากแห่นางแมว เอาน้องวิแห่นางแมวแน่ เอา
ให้ลูกไปแห่
เอาโชคดีบ่ บายบาย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง อยู่ในเที่ยงหั่นน่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์แล้วก็กดติดตามน้องวิสิเฮ็ดหยัง ฝากเป็นกำลังใจให้น้องจอย สำหรับคลิปนี้น้องจอยก็สิจบแล้วเนาะพี่น้อง
บาย
เอาบ๊ายบายเลย เจ้าเฮ็ดหยังก่อ เฮ็ดกาไปมองมนนะ
เฮือน
เฮือน โอ้ย สั่งว่าอะไร เถอะ ก็อย่าคนมันออกแดดก็รู้ ก็คนมันอยู่ฮ่มนี่กว่า เออ เออ เอาไปสิหันดังใส่กระจอย เฮาก็สิกลับบ้านละป้าแต่น้าพองกับน้าอองเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังลกกล้าลุยต่อ เฮาก็สิเข้ามาบ้านก่อนเมือนึ่งข้าว เพราะว่าแม่ใหญ่อยู่เฮือนผู้เดียว สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย